ที่ แปดร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะพยายามเกลี้ยกล่อมให้เผ่ามอนเตอร์เป็นเผ่าทะเลความเสี่ยงก็ไม่น้อย จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวคุ้นเคยกับเขาและมีแนวโน้มที่จะสนับสนุนเขามากกว่า แต่ก็ยากที่จะพูดสำหรับจักรพรรดิองค์อื่น ความคิดเดิมของเขาคือการโน้มน้าวให้ตระกูลอสูรกลายเป็นจักรพรรดิร่วมกับเหมยกงจื่อท้ายที่สุดจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ก็แข็งแกร่งเกินไปในตอนเริ่มต้น ถ้าไม่มีเธอในทางทฤษฎีก็เป็นไปได้ที่จะมีจักรพรรดิอีกสองคน และตราบใดที่เขาสามารถเป็นจักรพรรดิได้ ทุกอย่างก็จะไม่เป็นปัญหา แต่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ควบคุมโชคของเขา และไม่น่าเป็นไปได้มากที่เขาจะได้รับการอนุมัติภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ แต่ถ้ามันไม่ได้อยู่ในกลุ่มอสูรจะเกิดอะไรขึ้นหากมันอยู่ด้านข้างของเผ่าวิญญาณ แต่ผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองก็ไม่สามารถมองเห็นตัวตนของพวกเขาได้ในขณะนี้ หากในอนาคตเมื่อพวกเขากลายเป็นจักรพรรดิในอนาคต พวกเขาจะกลายเป็นจักรพรรดิแห่งสวรรค์ในสายตาของพวกเขาในฐานะตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง และตระกูลอสูรความเป็นไปได้นี้จะยิ่งใหญ่กว่านี้หรือไม่ไม่ว่าอะไรก็ตามบรรพบุรุษของต้นไม้สามารถอธิบายได้ว่าเป็นทั่วทั้งทวีปนางฟ้า อย่างน้อยก็มีอิทธิพลอย่างมากต่อพืชมอนสเตอร์ จักรพรรดิสวรรค์จักรพรรดิสวรรค์บนดินและจักรพรรดิสวรรค์ท้าวิญญาณจักรพรรดิองค์ใดไม่ใช่พืชพันธุ์ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้แท้งซานก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มจางๆที่มุมปากของเขา ในขณะที่ผู้อาวุโสของตระกูลบลูต้นไม้น้ำเงินทองต้นไม้บรรพบุรุษ สมาชิกทุกคนของเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองก็ค่อยๆรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในต้นไม้บรรพบุรุษเช่นกัน โดยปกติพวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะสัมผัสกับร่างของบรรพบุรุษต้นไม้ แต่ในขณะนี้การเปลี่ยนแปลงในร่างกายที่ใหญ่โตของบรรพบุรุษของต้นไม้และความแข็งแกร่งของพลังงานชีวิตที่ปล่อยออกมานั้นชัดเจนโดยพวกเขา พวกเขาจะไม่ตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวได้อย่างไร สำหรับผู้อาวุโสมีระดับชีวิตที่ดีขึ้นและสำหรับตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองระดับต่ำ การปรับปรุงนั้นยิ่งใหญ่กว่า ในช่วงเวลาหนึ่งตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองทั้งหมดได้รับผลกระทบจากแหล่งชีวิตของบรรพบุรุษของต้นไม้ ราวกับว่าผู้คนทั้งหมดได้รับการอัปเกรด และพวกเขาทั้งหมดได้รับประโยชน์มหาศาล นี่คือเมืองชั้นในเมืองนอกก็เช่นเดียวกันลมหายใจแห่งชีวิตจากกลางของบรรพบุรุษต้นไม้ทำให้ทั้งเมืองไม้ปกคลุมไปด้วยพลังชีวิตที่ร่ำรวย วิญญาณทั้งหมดในเมืองไม่ว่าพวกเขาจะเป็นคนเชื้อชาติใดก็สามารถสัมผัสได้ถึงการหล่อเลี้ยงพลังชีวิตที่ร่ำรวยของพวกเขาเอง ทั้งเมืองไม้ก็บ้าคลั่งภายใต้สถานการณ์นี้ สัตว์ประหลาดมาที่ถนนทีละคนแห่กันไปที่ทิศทางของเมืองชั้นในและก้มตัวลงในทิศทางของร่างของบรรพบุรุษต้นไม้ข้ามคูน้ำ รู้สึกขอบคุณสำหรับแสงที่ส่องประกายจากบรรพบุรุษของต้นไม้ แม้ว่าพวกเขาจะมองไม่เห็นร่างของตระกูลต้นไม้ แต่ก็สามารถเห็นแสงแห่งชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ภายในเมืองชั้นใน รัศมีสีเขียวเกือบจะลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ทั้งเมืองไม้เปรียบเสมือนแหล่งชีวิต พืชผักทั้งหมดในเมืองไม้กำลังเติบโตอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงของปริมาณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเปลี่ยนแปลงในระดับชีวิตด้วย หากจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์อยู่ที่นี่ เขาจะรู้สึกว่ารัศมีในเมืองไม้เปลี่ยนแปลงและปรับปรุงอย่างรวดเร็ว เมื่อสถานการณ์ยังคงดำเนินต่อไปในวันแรก เมืองไม้ทั้งหมดถูกรบกวนและในวันที่สองหมู่บ้านและเมืองจำนวนมากรอบกรอบเมืองไม้ก็ถูกรบกวนเช่นกันวิญญาณและสัตว์ประหลาดจำนวนมากมาที่เมืองไม้เพื่อแสวงบุญอย่างรวดเร็ว เมื่อถึงวันที่สามร่างแสงสีทองแอวบวาบมาแต่ไกลลอยอยู่บนท้องฟ้าห่างจากเมืองไม้หลายสิบกิโลเมตร มองไปเห็นทิศทางของเมืองไม้ นี่คือชายร่างสูงหุ้มเกราะสีทองมีสันเขาและเส้นมันไม่ได้หลอมจากโลหะแต่ถูกกลั่นด้วยเพชรใสดุจคริสตัล มันเปล่งประกายออร่าที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือจักรพรรดิตัวตนที่ยืนอยู่บนยอดพีระมิดแห่งทวีปนางฟ้า แต่ในเวลานี้เขามีสีหน้าประหลาดใจ เขาคุ้นเคยกับเมืองไม้มากและเขาเคยมาที่นี่มากกว่าหนึ่งครั้ง แต่ในตอนนี้เมืองไม้ในสายตาของเขาเมืองนั้นได้หายไปแล้วไม่ใช่การหายตัวไปแบบที่หายไปแต่ถูกปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์ พืชพันธุ์ขนาดมหึมาจำนวนมากบดบังทั้งเมืองอย่างสมบูรณ์ และสิ่งที่มองเห็นได้จากอากาศคือมหาสมุทรสีเขียวที่ไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งที่ฉันรู้สึกก็คือพลังงานชีวิตที่อุดมสมบูรณ์อย่างยิ่ง จักรพรรดิที่มีวิสัยทัศน์เช่นนี้เป็นหนึ่งในเจ็ดจักรพรรดิสวรรค์ของจักรวรรดิริเช่นโดยธรรมชาติคือจักรพรรดิคิงคองซึ่งเป็นที่รู้จักในนามผู้ทำลายไม่ได้ อันนี้เป็นที่รู้จักสำหรับพลังป้องกันของเขาและพลังการต่อสู้ของเขาก็มีพลังมากเช่นกัน เมืองทองคำซึ่งเป็นที่ตั้งของจักรพรรดิคิงคองเป็นเมืองหลักที่อยู่ใกล้กับเมืองไม้มากที่สุดจักรพรรดิคิงคองมีส่วนเกี่ยวข้องกับเมืองไม้เป็นเวลานาน ลักษณะของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองนั้นอ่อนโยนและขี้ขลาดเกินไป และเมืองคิงคองได้รับสิ่งดีสิ่งดีมากมายจากเมืองไม้แม้ว่าราชาแห่งคิงคองจะเป็นแก่นแท้ของเพชรแต่ในที่สุดเขาก็กลายเป็นจักรพรรดิแต่ถึงแม้ว่ามันจะมีอยู่ราวกับหินในแก่นแท้ พวกเขาก็กระตือรือร้นที่จะใช้พลังงานชีวิตเช่นกัน สิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างเมืองไม้คือพลังงานชีวิต หาสมาชิกของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองปลูกมันอย่างเงียบๆหรือแม้แต่สร้างร่างกายจากนั้นพลังงานชีวิตที่สามารถรับได้นั้นค่อนข้างมาก ทางด้านของเผ่ามอนสเตอร์เกือบทุกกลุ่มได้โจมตีกลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทอง และตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองไม่สามารถต้านทานได้เสมอ สิ่งที่พวกเขาทำได้คือซ่อนตัวอยู่ในเมืองชั้นในและไม่ออกมา พยายามอย่าให้โอกาสแก่เผ่าพันธุ์อื่น เมืองชั้นในของเมืองไม้ได้รับการปกป้องโดยบรรพบุรุษของต้นไม้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจินเหนียวหลินถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับมามีชีวิตอีกเมื่อเขาจากไป เป็นเพราะตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองนั้นน่าดึงดูดเกินไป ในด้านที่สดใสเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองไม่สามารถปรากฏตัวในการประมูลของอาณาจักรริเช่นได้ แต่ในตลาดมืดใต้ดินเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองนั้นถูกแลกเปลี่ยนเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด จักรพรรดิคิงคองเคยแนะนำว่าเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองซึ่งไม่มีจักรพรรดิเกิดมาหลายปีแล้วมีทรัพยากรชีวิตมากมาย แต่มีค่ามากนี้ไม่ดีสำหรับการพัฒนาของอาณาจักรริเช่นขอแนะนำให้กีดกันตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองของเมืองไม้ และในขณะเดียวกันก็เปิดร่างของบรรพบุรุษต้นไม้ให้กลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆสังเกต มีความหมายมากมายโดยธรรมชาติในเรื่องนี้ หากศาลบรรพบุรุษเห็นด้วยจริงๆตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองก็อาจตกอยู่ในอันตรายจากการสูญพันธุ์ โชคดีที่ในบรรดาจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ การมีอยู่ของระบบพืชยังคงขอบคุณสำหรับการมีส่วนร่วมของบรรพบุรุษของต้นไม้ต่อจิตวิญญาณและตระกูลสัตว์ประหลาดทั้งหมด และไม่ได้รับอนุญาตแต่สำหรับตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองอาจกล่าวได้ว่าทุกเผ่าพันธุ์ต่างก็มีใจที่โลภ แม้แต่พืชก็ไม่มีข้อยกเว้น นี่คือความจริงของความผิด ดังนั้นเมื่อจักรพรรดิคิงคองได้ยินว่าในเมืองไม้ซึ่งเป็นที่ตั้งของเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองบรรพบุรุษของต้นไม้ดูเหมือนจะได้รับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างและปล่อยพลังงานชีวิตจำนวนมหาศาล ปฏิกิริยาแรกของมันไม่ต้องกลัวเพราะบรรพบุรุษของต้นไม้ตื่นขึ้นแต่ตื่นเต้น ในฐานะจักรพรรดิพระองค์มีความชัดเจนมากเกี่ยวกับสถานการณ์ของบรรพบุรุษของต้นไม้ และเจตจำนงของบรรพบุรุษของต้นไม้ก็แผ่ขยายไปทั่วโลกเพื่อซึมซับกับสวรรค์และโลก บรรพบุรุษของต้นไม้จะกลับคืนมาได้อย่างไรโดยมีแนวโน้มสูงมากที่กลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทองไม่สามารถควบคุมบรรพบุรุษของต้นไม้ได้ ดังนั้นจักรพรรดิคิงคองจึงมาอย่างรวดเร็วโดยอาศัยระยะห่างของเขาเองโดยหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากมัน อย่างไรก็ตามเมื่อเขามองข้ามเมืองไม้จากอากาศและรู้สึกถึงลมหายใจแห่งชีวิตในเมืองไม้เขาก็ลังเลเล็กน้อย เพราะพลังงานชีวิตที่เมืองไม้ปล่อยออกมาในเวลานี้มีขนาดใหญ่เกินไป และระดับชีวิตสูงเกินไปแม้ว่าตอนนี้เขาจะยังห่างไกล แต่เขาก็รู้สึกได้ยิ่งกว่านั้นพลังงานชีวิตนี้ไม่ได้กระจายไปอย่างวุ่นวายอย่างที่เขาจินตนาการ แต่มันกำลังดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบโดยศูนย์กลางของเมืองเป็นศูนย์กลาง ด้วยจิตสำนึกระดับจักรพรรดิ เขาสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตขนาดมหึมาที่หยั่งรากลึกในดิน สาเหตุที่ระดับพลังชีวิตสูงมากก็เพราะดูดและดึงพลังชีวิตจากทุกทิศทุกทางที่รวบรวมมา มุ่งหน้าสู่เมืองไม้นี้ไม่ได้เหมือนกับพลังของต้นไม้ที่บรรพบุรุษของต้นไม้หลบหนีไป แต่มันเหมือนกับชีวิตที่มีพลังที่ตื่นขึ้นและดูดซับความมีชีวิตชีวาของโลกภายนอก บทที่ แปดร้อยหกสิบห้า สำหรับบรรพบุรุษของต้นไม้หนึ่งในสามบรรพบุรุษที่ทรงอิทธิพลที่สุดในสมัยโบราณ และเป็นต้นกำเนิดของชีวิตสำหรับทั้งโลก จักรพรรดิคิงคองยังคงอิจฉาอยู่เล็กน้อย แต่เขาไม่สามารถยับยั้งความอยากรู้ของเขาได้ในขณะนี้ พลังชีวิตที่อุดมสมบูรณ์เช่นนี้หากคุณปล่อยให้ตัวเองกลืนลงไปขอบเขตการบ่มเพาะของคุณจะสามารถยกระดับได้อย่างแน่นอน หลังจากสังเกตมาระยะหนึ่งแล้วจักรพรรดิคิงคองตัดสินใจที่จะมองเข้าไปใกล้ๆและเข้าไปในเมืองไม้เพื่อสัมผัส ขณะที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็ค่อยๆลดระดับความสูงลงและเดินตรงไปยังเมืองชั้นในของเมืองไม้ ยิ่งเข้าใกล้เขาก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่เข้มข้น และถึงแม้จะตกใจกับความรุนแรงไม่ได้ พลังงานชีวิตที่หนืดยังหล่อเลี้ยงร่างกายของเขา ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกแช่อยู่ในบ่อน้ำพุร้อน มันใหญ่มาก มันใหญ่มาก มันเกือบจะไม่มีที่สิ้นสุดแม้ว่าสารบรรพบุรุษจะบานสะพรั่ง แต่ก็ไม่เคยมีออร่าแห่งชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มาก่อน ความโลภเกิดขึ้นในใจของเขาและจักรพรรดิคิงคองเริ่มเร่งความเร็วและล้มลง และในขณะเดียวกันเขาก็เปิดจิตสำนึกของตัวเองอย่างเต็มที่ ดูดซับพลังชีวิตระดับสูงที่ร่ำรวยเหล่านี้อย่างตะกละตะกลาม แต่เมื่อเขาเริ่มซึมซับมันอย่างเต็มที่ ทันใดนั้นก็มีเสียงกล่าวและสง่างามดังขึ้นในปากของเขา กล้า ในช่วงเวลาต่อมาจักรพรรดิคิงคองรู้สึกเพียงความรู้สึกที่สั่นสะเทือนจากด้านล่าง ในขณะนี้เขารู้สึกเพียงว่าภายในขอบเขตขององค์การมองเห็นและจิตสำนึกของเขา โลกทั้งโลกดูเหมือนจะกลายเป็นศัตรูของเขา และพลังที่น่ารังเกียจก็มาถึงในทันใด ไม่เพียงแต่แผ่นดินแต่ยังรวมถึงท้องฟ้าด้วยกองกำลังกดขี่ขนาดใหญ่ตกลงมาจากฟากฟ้า โลกกลับหัวกลับหางทันที ฟ้าถล่ม จักรพรรดิคิงคองเปลี่ยนสีด้วยความตกใจและชุดเกราะของคิงคองบนร่างกายของเขาก็เปล่งประกายเป็นแสงระยิบระยับภายใต้การกระตุ้นของเขา เหมือนมีเพชรเม็ดใหญ่อยู่บนท้องฟ้า ทันใดนั้นเขาก็หันหลังกลับและวิ่งหนีไป แต่พลังขององค์การล่มสลายของท้องฟ้านั้นน่ากลัวเกินไปจักรพรรดิคิงคองรู้สึกเพียงว่าเครื่องบินทั้งลำกลายเป็นศัตรูของเขา ในเวลาเดียวกันในเมืองไม้มีแสงและเงาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆดูเหมือนต้นไม้ยักษ์ลำต้นสีฟ้าใสราวกับคริสตัลมีแสงและเงาสั่นไหวและมีกิ่งที่ปกคลุมไปด้วยใบไม้สีทองแผ่กระจายไปทั่ว ด้วยการปังร่างของจักรพรรดิคิงคองเป็นเหมือนลูกบอลและถูกกวาดออกไปทันที มันยังบินออกไปให้พ้นสายตาหายตัวไปแสนไกล ไม่นานหลังจากที่เขาหายไปความรู้สึกของท้องฟ้าที่ตกลงมาและแผ่นดินก็ตกลงสู่สภาวะปกติ และทั้งเมืองไม้ก็ไม่ได้รับผลกระทบเลย ภายใต้ร่างของบรรพบุรุษของต้นไม้แท้งซานค่อยๆลืมตาขึ้นและดวงตาของเขาดูตกใจ ในขณะนี้ผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองทั้งหมดกำลังคลานอยู่บนพื้น แตะพื้นด้วยหน้าผากของพวกเขา ทุกคนที่มีสติสัมปชัญญะสามารถรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอากาศได้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาตกตะลึงมากยิ่งขึ้น พวกเขารู้โดยธรรมชาติว่าเป็นใคร มันคือจักรพรรดิ ร่างของบรรพบุรุษต้นไม้ได้กำบังเมืองไม้แต่รูปร่างของบรรพบุรุษของต้นไม้นั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว แม้ว่าจะไม่เคยมีการรุกรานที่โจ่งแจ้งมาก่อน แต่ก็มีกรณีการกดขี่ของจักรพรรดิ ในเวลานั้นตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองยึดติดกับเมืองชั้นใน ด้วยพรของบรรพบุรุษต้นไม้สมาชิกต้นไม้น้ำเงินทองจะเพิ่มความแข็งแกร่งอย่างมากในช่วงนี้ แต่นั่นคือทั้งหมด แต่ตอนนี้พวกเขารู้สึกอย่างไร นั่นคือ ชูซูตื่นจริงๆเหรอ จักรพรรดิถูกโบกมือไปเกือบหมดนี่มันกำลังอะไร แม้แต่จักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งเคยเป็นที่รู้จักในนามจักรพรรดิองค์แรกก็ไม่ควรทำอย่างนั้น นอกจากการกลับมาของชูซูแล้วก็ไม่มีอะไรจะอธิบายฉากนี้ ชูซูกลับมาแล้วจริงๆเหรอ เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งขององค์การกลับมาภายใต้การแนะนำของพลังแห่งความโกลาหลส่วนหนึ่งของสัญชาตญาณที่เป็นของสัญชาตญาณของต้นไม้บรรพบุรุษได้กลับมา แต่ในความเป็นจริงมันเพียงแต่ปรับปรุงสัญชาตญาณของบรรพบุรุษของต้นไม้ ส่วนใหญ่เพื่อให้ออนโทโลยีตระกูลต้นไม้มีความสามารถในการมีแกนชีวิตระนาบมากขึ้น ในขณะนั้นเองตามธรรมชาติไม่ใช่การป้องกันของบรรพบุรุษต้นไม้ เสร็จสมบูรณ์ภายใต้การแนะนำของแท้งซาน แท้งซานอาศัยพลังงานที่วุ่นวายและตราเลือดของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองของเขาเอง หลังจากสามวันนี้เขาและบรรพบุรุษของต้นไม้เองก็สามารถกล่าวได้ว่าหล่อเลี้ยงกันและกัน ซึ่งเป็นความช่วยเหลือที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน แบรนด์สายเลือดตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองของเขาได้รับการยกระดับโดยตรงถึงระดับสูงสุดของอันดับที่สิบเอ็ด เผ่าต้นไม้น้ำเงินทองไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว พลังงานชีวิตที่สายเลือดนี้สามารถเสริมสร้างได้นั้นมีผลการบำรุงที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งต่อเครื่องหมายของแบรนด์ในสายเลือดอื่นๆและร่างกายของแท้งซานยกระดับชีวิตของเขา ด้วยอิทธิพลของพลังแห่งความโกลาหลถังซานจึงสามารถชี้นำพลังงานชีวิตของชูซูได้ในระดับหนึ่ง เมื่อจักรพรรดิคิงคองมาถึงและดูดซับพลังงานชีวิตดั้งเดิมของบรรพบุรุษต้นไม้ นอกเหนือจากพลังงานชีวิตแล้วยังมีพลังงานที่วุ่นวายที่แท้งซานรวมเข้ากับร่างกายของบรรพบุรุษของต้นไม้ พลังแห่งความโกลาหลคืออะไร แม้ว่าบรรพบุรุษของต้นไม้จะมีเพียงสัญชาตญาณ แต่เขาก็ชัดเจนมากเกี่ยวกับความสำคัญของมัน ดังนั้นการระบาดของบรรพบุรุษในตอนนี้จึงเป็นการระบาดโดยสัญชาตญาณ มันเบ่งบานความรุ่งโรจน์ในอดีต จะมีเครื่องเป่าลมที่น่าสะพรึงกลัวที่พังทลายลงมา เมื่อผีกิ่งก้านสาขาของต้นไม้โบกมือและกระแทกออกไป มันอยู่ภายใต้การแนะนำของแท้งซาน มันเทียบเท่ากับสัญชาตญาณของต้นไม้บรรพบุรุษที่ระเบิดออกมาด้วยพลังงานมหาศาล และแท้งซานก็ได้นำพลังงานไปฟาดฟัน ดังนั้นผู้อาวุโสทุกคนที่อยู่ที่นั่นจึงนั่งไขว่ห้างแต่เดิม แต่หลังจากเห็นถังซานโบกมือบรรพบุรุษของต้นไม้ก็โบกมือปัดกิ่งของเขาและกวาดจักรพรรดิคิงคองออกไป เพียงเพื่อจะก้มลงกับพื้นอีกครั้ง ความตกใจของแท้งซานอยู่ในพลังของร่างกายของบรรพบุรุษต้นไม้ หนึ่งในสามบรรพบุรุษในอดีตถ้าไม่ใช่เพราะจิตสำนึกล่มสลาย เกรงว่าพลังจะใกล้เคียงกับระดับเทพราชันจริงๆแต่ตอนนี้มันมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับตัวมันเองเนื่องจากพลังแห่งความโกลาหล ในเมืองไม้แห่งนี้ข้าไม่ต้องกลัวจักรพรรดิองค์ใดเลย นี้เป็นสิ่งที่ดีมาก เขาทำให้พลังงานชีวิตในร่างกายของเขาสงบลง รู้สึกว่าร่างกายของเขาเปล่งประกายด้วยพลังที่ไม่เคยมีมาก่อนแท้งซานอดไม่ได้ที่จะลอยขึ้นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ด้วยการหล่อเลี้ยงแหล่งกำเนิดชีวิตจากดาวในสามวันนี้ เรียกได้ว่าวางรากฐานให้เขากลับมาหาราชาเทพในอนาคต ในที่สุดเขาก็พบสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด สักพักแท้งซานก็ตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่เพื่อฝึกฝนเช่นกัน วิวัฒนาการของต้นกำเนิดของชีวิตเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการปรับปรุงทุกสิ่ง เหมาะจะสะสมไว้ที่นี่มากกว่าครับ มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดนำมาซึ่งพลังแห่งศรัทธา และเมืองไม้รวบรวมความสดใสของชีวิต ดูเหมือนว่าเขาจะได้เห็นว่าเขาใกล้จะกลับต้นทางไปก้าวหนึ่งแล้ว ท่านผู้อาวุโสโปรดลุกขึ้นเถิด ถังซานกล่าวด้วยรอยยิ้ม ในเวลานี้ผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองกล้าที่จะลุกขึ้นอีกครั้ง แต่เมื่อมองดูดวงตาของถังซานก็ไม่มีอะไรต้องสงสัยเลยมีแต่ความเคารพอย่างสุดซึ้ง ภายในสามวันผู้เฒ่าทุกคนก็ได้รับผลประโยชน์มากมายเช่นกัน หากสังเกตดีๆจะพบว่าพวกเขาอายุน้อยกว่าเมื่อก่อนและออร่าของเขาก็กระชับขึ้น ล้วนมีจิตใจที่ดี ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ร่างของตระกูลต้นไม้ที่อยู่เบื้องหลังแท้งซานได้เปลี่ยนไปเป็นร่างสีฟ้าและใบไม้สีทองโดยสมบูรณ์ ปรากฏขึ้นอีกครั้งที่จุดสูงสุด ใบหน้าของผู้อาวุโสซีดในเวลานี้ แต่ใบหน้าชราเต็มไปด้วยความเคารพ เจ้าปลูกต้นไม้บรรพบุรุษและเป็นเจ้าแห่งการฟื้นฟูตระกูลของเรา ข้าได้เห็นหัวหน้าเผ่าแล้ว ขณะที่เขาพูดผู้อาวุโสคนแรกก็นำผู้อาวุโสและคำนับถังซานพร้อมกัน เมื่อเขารู้สึกถึงกลิ่นอายของบรรพบุรุษต้นไม้ที่เพิ่มขึ้น ผู้อาวุโสคนแรกรู้ว่าจินเหนียวหลินอาจนำบางสิ่งกลับมาจริงๆ และเมื่อจิตสำนึกของมันรู้สึกว่าจักรพรรดิคิงคองถูกสูบออกไปหัวใจของเขาก็ไม่ลังเลอีกต่อไป เหมียวเซินกระโดดขึ้นด้วยความตื่นเต้นแล้วมองแท้งซานด้วยความตื่นเต้นในสายตาของเขา